สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกท่าน วันนี้ก็เอาเลขเด่น 7 เซียนงวดประจำวันที่ 2 มกราคม 2568 เอามานำเสนอท่านผู้ชม ให้ท่านชมเพื่อพิจารณาเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะคะ เลขเด่น 7 เซียนงวดวันที่ 2 มกราคม 2569 69 นะคะ ขออภัยถ้าพูดผิด เลขเด่นงวดนี้เขาจะเลื่อนนะคะ เขาจะเลื่อนไปวันที่ 2 มกราคมนะคะ 2569 เนาะ ถ้าแอดพูดผิดแอดก็ขออภัยด้วยนะคะ เลขเด่นงวดนี้หลวงปู่ เลขหลวงปู่ให้มา 2 แล้วก็ 8 นะคะ 2 แล้วก็ 8 งวดที่แล้วให้มา 59 เนาะ งวดที่แล้วนะคะ เลข 7 เซียนนั้นเข้านะคะ เข้าตรงๆนะคะ ให้มา 95 ตรงๆเลยเลขหลวงปู่นะคะ งวดที่แล้ว มางวดนี้เลขหลวงปู่ให้มา 2 กับ 8 มี 82 92 80 9 80 แล้วก็ 81 นะคะ งวดที่แล้วมาตรงๆ งวดนี้เขาจะมาตรงหรือไม่ ท่านก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ เลขเด่นงวดที่แล้วมา 95 ตรงๆเลยนะคะ เลขพลังบุญก็มา 9 คาถามหารวยมา 5 หวยออก 95 นะคะ งวดที่แล้ว มาดูงวดนี้ 7 เซียนให้มา 2 นะคะ ให้มา 2 2 3 ล่าง 1 2 นะคะ ตอง 9 ให้มาแบบนี้นะคะ นี่ให้มา 7 เซียน ให้มา 0 บนนะคะ 8 ล่าง เทพเจ้าให้มา 81 82 8 บน เต็งบน 8 นะคะ บน 8 องค์ครูนี่ก็ให้มา 2 เลขเขาให้มาก็คือเลข 2 กับ 8 นะคะเนี่ย ส่วนมากก็จะเป็นเลข 8 นะคะ เลข 8 แล้วก็เลข 2 นะคะ 7 เซียนให้มาแบบนี้นะคะ ท่านลองเอาไปพิจารณาดูนะคะเนี่ย งวดที่แล้ว 7 เซียนเข้า หลายสำนักอยู่นะคะ มาดูงวดนี้ส่วนมาก เขาจะมา2กับ8เนาะ ยิ้มรับโชคมา0กับ1ล่างมา3 8มั่งมีเงินทอง2กับ8ราชาโชคมา0นะคะ แล้วก็ รวยโชค ลาภ มา8ราชาโชคนี่ไม่พลาดสักงวดนะคะ จากการที่แอดสังเกตดูนะคะ ราชาโชคนี้จะไม่พลาด งวดนี้มา0นะคะ มาดูมั่งมีเงินมาดู เลขพลังบุญ งวดนี้ก็มา8นะคะ มหารวยมา0งวดที่แล้ว พลังบุญมา9มาคาถามหารวยมา5ออก95นะออก95นี่ค่ะ มั่งมีก็ให้ล่างมา5นะคะ นี่ ราชาโชคเห็นไหมคะมา95นะคะ94 95 96มาดูงวดนี้ราชาโชคให้มา <coughs> ราชาโชคให้มา10 20แล้วก็30นะคะ30รวยโชคลาภให้มา8มี80 81 82นะคะ7เซียนนี้เขาให้แม่นจริงๆนะคะ แม่นมาหลายงวดแล้ว <coughs> งวดที่แล้วเนี่ย ก็แม่นมากเลยงวดที่แล้ว ให้มา95มาดูเลขบิตคอยนะคะ อันนี้เขาจับคู่มาให้เนาะ เลขบิตคอย ล่างก็เข้าบนก็เข้าเนาะเลขบิตคอย นี่เข้า95นะคะ94 95แล้วก็96ส่วนเลขล่างก็มา5 50 51 52ไหมคะ นี่ <coughs> งวดนี้เลขบิตคอย เนาะ กับเลขพลังบุญเข้ามา8เราก็มาดู ที่8นะคะ 8 มี 8 อะไรบ้าง มี 18 28 แล้วก็ 38 80 81 82 เนาะ ส่วนมาก 8 นี้เขาจะเป็นเลขล่างนะคะ 8 เขาจะเป็นเลขล่าง <coughs> นี่ 52 งวดที่แล้วเข้านะคะ มาดูสรุปเลขล่างนะคะ หลัก 10 หลัก 10 นั้นมา 7 8 9 0 หลักหน่วยนั้นมา 0 1 2 3 0 มาชนกันนะคะ ทั้งหลัก 10 หลักหน่วยเนาะ มาดูตารางสูตรล็อก งวดนี้เขาเด่น 0 แล้วก็ 8 นะคะ เด่น 0 แล้วก็ 8 ตารางสูตรล็อกงวดนี้เด่น 0 แล้วก็ 8 ส่วนงวดที่แล้วนั้นเด่น 1 แล้วก็ 5 นะคะ แสดงว่า 0 กับ 8 นี้ต้องเข้าตัวใดตัวหนึ่งเนาะ แต่ว่าตัวจับคู่นั้นไม่เข้านะคะ งวดที่แล้ว แต่ว่าตัวเด่นของเขาเข้านะคะ นี่ค่ะ เขาเด่น 5 แล้วก็เด่น 1 มางวดนี้เขาเด่น 0 แล้วก็ 8 นะคะ ลองเอาไปพิจารณาดูงวดนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ส่วนแอดคิดว่า 8 ของเขามาเด่นมากที่สุดนะคะ 8 มาเด่นมากที่สุด โดยเฉพาะเลข 80 นะคะ 80 80 81 82 นะคะ เขาจะเป็นล่างนะคะ 8 ของเขาจะเป็นล่าง มาดูเลขแต่ก่อนเป็นเลขถุงเงินเนาะ เขาเรียกเลขถุงเงินเนี่ย เขามา 0 งวดที่แล้วเขามา สรุปแล้ว เลขเด่นของเจ็ดเซียนเขามา 0 กับ 8 นะคะเนี่ย งวดที่แล้วเขามา 5 เนาะ ออก 95 แล้วก็ออก 52 นะคะ งวดที่แล้ว มางวดนี้เขามา 8 นะคะ เขามา 8 แล้วก็เลขหลวงปู่นั้นก็เข้านะคะ สองตัวนี้จะเข้าหรือไม่ ก็ขอให้ท่านลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะ จะได้ไม่พลาดงวดต่อไป เลขหลวงปู่งวดนี้มา 2 กับ 8 มี 82 แล้วก็ 92 80 แล้วก็ 81 สี่ตัวนี้น่าจะเอาไปพิจารณานะคะ ขอบพระคุณมากๆ นะคะ สวัสดีค่ะ